เพื่อนๆ สำหรับใครที่เคยชมที่ผมทำหมี่หล่มเก่านะครับ วันนี้เมนูเดิมครับ หน่อไม้เหลือ หน่อไม้เหลือก็เลยจะทำหมี่หล่มเก่าเพิ่ม วันนี้ผมต้มไก่กับ มีไก่ มีหมูกระดูกหมู เราต้มให้เปื่อยนะครับ ต้มให้เปื่อยไว้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะเอาหน่อไม้มาใส่เลย เพราะว่าต้มได้พักนึงแล้วกลัวเพื่อนๆจะเสียเวลา ใส่หน่อไม้ไปเลยครับ ใครอยากทำตามทำได้เลยนะครับ อร่อยนะ สูตรนี้มีสูตรเดียวนะครับเพื่อนๆ มีเฉพาะที่หล่มเก่าเขาทำกินกัน เป็นหมี่หน้าหน่อไม้กับผักกาดรวมกันนะครับ อร่อยมากๆเลย ลองทำกินดูได้นะครับเพื่อนๆ ระหว่างรอนะครับเพื่อนๆ เราก็เจียวกระเทียมไว้ก่อน ไว้ให้หอม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่ที่หลัง เสร็จแล้วเราก็พร้อม นึ่งเส้นนะครับ เส้นหมี่นะครับเพื่อนๆ เอามานึ่งไว้รอ หน้าหมี่เสร็จ แช่เส้นไว้ให้นิ่มแล้วก็ เอามานึ่งเลย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกครับ พอเดือดได้ที่แล้วนะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ผักกาดกวางตุ้งลงไป กวางตุ้งนี่ก็เหลือตั้งแต่วันก่อนนะครับ มันเหลือในตู้เย็นเราเสียดายเราไม่ต้องทิ้งนะครับ เอามาทำกินต่อ เดี๋ยวเอาใส่ให้มันยุบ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 นะครับ เดี๋ยวปิดฝาไปให้ผักยุบครับ เส้นหมี่สุกแล้วครับเพื่อนๆ เหนียวนุ่มดีจัง เดี๋ยวเราก็พักไปไว้ที่อื่นก่อน ผักยุบแล้วครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันเลยตอนนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็ใส่นี่ก่อนเลย น้ำตาลครับ ไม่ต้องเยอะ ตัดเกลือไปนิดหน่อย ซีอิ๊วดำครับเพื่อนๆ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับเพื่อนๆ ฝาเหลืองปนไป น้ำปลาครับ ก็รสดีนะครับ ผงนัวไปนิดนึง ต้มให้เละๆเลยนะเพื่อนถึงจะอร่อย ผักกาดเนี่ยต้องให้เละๆเลยถึงจะอร่อย นิ่มดี เดี๋ยวลองชิมดูก่อน รสชาติได้หรือยัง ใช้ได้เลยทีเดียว เดือดได้ที่แล้วครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะใส่แป้งมันลงไปนะครับ คนให้แป้งมันเป็นก้อนนะเพื่อนๆ คนให้ละเอียด โอ้ น่าทานมากเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีใบยาวโรยหน้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยพริกไทย ปิดไฟเลย แล้วก็กระเทียมเจียวครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ หมี่ราดหน้าสูตรหล่มเก่า